ตอนนั้นกำลังตกงานอยู่ค่ะ ก็ ว่างๆเห็นประกาศทาง Facebook ก็เลยตัดสินใจมาค่ะ
นุ่นเป็นหนึ่งใน3คนของนักเรียนที่สนใจเข้ามารับการเพิ่มทักษะด้านอาชีพกับสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสกลนคร ที่ภายหลังจากจบการศึกษาภาคบังคับแล้วนุ่นไม่ได้เรียนต่อ โดยที่นุ่นเองยังไม่มีงานทำแต่มีความต้องการที่จะเข้ามาเรียนด้านนี้เพื่อเพิ่มทักษะด้านการเป็นช่างซ่อมไมโครคอมพิวเตอร์ โดยในช่วงที่เรียนระดับปวช เรียนมาทางด้านนี้แต่ไม่มีทักษะและความเชี่ยวชาญจึงต้องการที่จะฝึกตนเองเพื่อรับความรู้วิทยาการใหม่ๆมากขึ้นโดยอนาคตหวังสร้างรายได้และมีกิจการเล็กๆเป็นของตนเอง
ก็เรียนมาทางด้านนี้อยู่แล้วบางส่วนค่ะ ก็เลยอยากมา ต่อยอดค่ะ ดีค่ะ เพราะว่าน้องๆบางคนอาจจะไม่ได้มีโอกาสเยอะ ก็ตอนนี้ก็เป็นทางเลือกค่ะ ในการพัฒนาฝีมือ เพราะว่าเราก็จะได้ใช้ใน วิชาชีพในอนาคตนะคะ ก็ในอนาคตอาจจะทำร้านเล็กๆเป็นของตัวเองค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือคิดว่าอาจจะไป ทำงานหาประสบการณ์ก่อนค่ะ
นายวินัยนักผูกครูฝึกฝีมือแรงงานสาขาช่างซ่อมไมโครคอมพิวเตอร์ของสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสกลนครบอกว่า ในการสอนจะพยายามสร้างความสุขในการเรียนให้กับนักเรียนปรับพื้นฐานการสอนเพราะแต่ละคนที่มาเรียนมีพื้นฐานไม่เท่ากันโดยจะให้คนที่เก่งคอยสอนคนที่อ่อนกว่าพร้อมฝึกทักษะฝีมือสอดแทรกความรู้จนนักเรียนกลายเป็นช่างไม่รู้ตัวพร้อมประสานกับสถานประกอบการเพื่อให้รับนักเรียนเข้าฝึกประสบการณ์จนสามารถเข้าทำงานในสถานประกอบการนั้นได้
แต่เราก็ค่อยสอดแทรกเนื้อหาสาระเราก็ค่อยปรับพื้นฐานถามเขาก่อนมาว่าเขาเรียนอะไรมานะเพราะว่านักเรียนผมอะนะครับมันมี แต่ละบางคนก็จบปวชอย่างนี้จบป .6 นะครับจบป .3 อย่างนี้ครับเมื่อหลายๆสาขาหลายๆระดับความรู้มาแตกกันเราสอนยากแต่เราค่อยๆปรับพื้นฐานอันดับแรกก็ให้คนที่เก่งก็ช่วยเหลือคนที่ไม่เก่งแล้วก็ค่อยๆปรับกันไปด้วยการ entertain สนุกไปหาไปด้วย เรียนด้วยแล้วก็แทรกสิ่งที่หนักๆเข้าไปด้วยแล้วก็จะ เป็นเรื่องกลมกลืนกันไปเลยครับมันก็ค่อยไต่ระดับความเข้มข้นเข้มข้นเข้มข้นจนที่เขาไม่รู้ตัวพอรู้ตัวก็เป็นช่างซะแล้วไงครับผม
นายชัยรัตน์ ฉัตรสุภกุลผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสกลนครเล่าให้ฟังว่า โครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับประจำปี 2565 มีนักเรียนที่สนใจและเข้ารับการเพิ่มทักษะจำนวน 3 คนในหลักสูตรช่างซ่อมไมโครคอมพิวเตอร์โดยจะฝึกในสำนักงานจำนวน 280 ชั่วโมง หลังจากนั้นจะฝึกกับสถานประกอบการอีก 140 ชั่วโมงจากแรงงานไร้ฝีมือให้เป็นแรงงานมีฝีมือ ซึ่งเมื่อจบแล้วจะได้รับวุฒิบัตรฝีมือแรงงานสามารถไปต่อยอดในการประกอบอาชีพหรือทำงานในสถานประกอบการได้อย่างมีคุณภาพ
มีนักเรียนที่ เข้ามาฝึกอบรมนะครับแค่3คนนะครับซึ่งทั้ง3คนนี้นะครับอบรมในหลักสูตรช่างซ่อมไมโครคอมพิวเตอร์นะครับ3คนนี้นะครับเมื่อจบไปเนี่ยนะครับ เขาจะสามารถซ่อมไมโครคอมพิวเตอร์เป็นนะครับแล้วก็ในเบื้องต้นเราได้ประสานสถานประกอบกิจการในการที่จะฝากฝึกเรียบร้อยแล้วครับ ผู้ที่ผ่านการฝึกอบรมครับจะมี วุฒิบัตร ฝีมือแรงงานนะครับที่จะให้กับผู้ผ่านการฝึกอบรมครับ
โครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ เป็นแนวทางหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงการต่อยอดในการเข้าสู่ตลาดแรงงานในฐานะแรงงานมีฝีมือ สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ สร้างความยั่งยืนในการประกอบอาชีพ สามารถพึ่งพาตนเองได้ และสังคมให้การยอมรับในศักยภาพของการทำงาน อภิชาติชาชัย ถ่ายภาพ ชนกพรโพธิสาร สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสกลนคร รายงาน